สวัสดีครับ ผม JRC Racing Clutch นะครับ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของทางเราที่มีขายอยู่นะครับ ก็ มีเป็น แผ่นคลัตช์นะครับ รถซิ่งนะครับ ก็มีทั้งผ้าผสม แล้วก็มีทั้งทองแดงก้อน รถ standard ใช้งานก็มี แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องผ้าผสมทองแดง
เฮียครับพอดีมีทางลูกค้าในเพจนะครับเขาสอบถามมาว่าตัวผ้าผสมพรีเมียมที่เราจำหน่ายอยู่ในเพจเนี่ยกับ ผ้าผสมทองแดงทั่วไปในตลาดแตกต่างกันยังไงทำไมเราถึงใช้ว่าพรีเมียมแล้วดีที่สุดยังไงครับ
ครับผม ก็ข้อที่1นะครับ ผ้าผสมทองแดงของเราเป็นทองแดงบริสุทธิ์ 100% ไม่ทำลาย หน้าเหล็กหล่อและหน้าไฟวินนะครับ 2. ผลิตโดยกระบวนการเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ได้มาตรฐาน 3 นะครับ ผ้าผสมทองแดงของเราเนี่ยทนความร้อนได้สูง รองรับบูสต์ได้ถึง 40 psi ในตลาดเนี่ยนะครับผ้าของเรานี่เรากล้าการันตีว่าเป็นผ้าคุณภาพเกรดพรีเมียมที่ดีที่สุดและเรานำเข้า แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เจ้าอื่นไม่มีครับมีเราคนเดียว
อันนี้เฮียลองเอาสินค้าให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าระหว่างผ้าผสมพรีเมียมของทาง JRC กับของที่มีในตลาดทั่วไปเป็นยังไงบ้างเฮียขอดูเป็นสินค้าหน่อยครับ
ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ผ้าผสมนะครับ เกรด พรีเมียมนะครับของที่เราขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ เป็นผ้าผสมทองแดงนะครับเป็นทองแดงบริสุทธิ์ 100% นะครับ อันนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นผ้าทองแดง ทั่วๆไปนะครับ ที่ขายกันอยู่ในตลาดถ้าถามเราว่าเรามีขายไหมผ้าแบบนี้เราก็มีครับเรามีเหมือนคนทั่วๆไปเราก็มีเหมือนกันแต่ผ้าพรีเมียมเนี่ย ชัดเจนเลยครับเรามีแค่คนเดียวไม่มีใครมีแต่นี้เป็นทองแดงทั่วๆไปครับที่ขายกันอยู่ทั่วๆไปตามท้องตลาดเลยซึ่งเราก็มีขายนะแต่เราไม่ได้มาทำตลาดกลุ่มนี้เราทำตลาดเฉพาะพรีเมียมอย่างเดียว
อันนี้คือ ผ้าผสมทองแดงทั่วไปที่มีในตลาดบ้านเรานะครับ อันนี้คือผ้าผสม ทองแดงพรีเมียมนะครับของทาง JRC นะครับดูที่เนื้อทองแดงนะครับจะเห็นสีที่แตกต่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีลูกค้าในเพจสอบถามมาครับเฮียว่าทางของ JRC เนี่ยมีขายแบบไหนบ้างเฮียลองอธิบายให้ลูกค้าฟังสั้นๆหน่อยครับ
เราก็มีขายนะครับ 1 เป็นแผ่นเดี่ยวๆซิงเกิลนะครับ ก็คือเป็นแผ่นเดี่ยวๆนะ เป็นเกรดพรีเมียม 2 ก็คือขายเป็นเซตนะครับ เป็นแผ่นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหวีคลัทช์ด้วยนะครับ ใช้คู่กัน ต่อมาก็เป็นหวีนะครับ ปกติเราขาย หวีกับแผ่นเป็นเซต นะครับ ก็มีทั้งหวีชั้นเดียวแล้วก็หวี2ชั้นนะครับ สามารถเลือกได้ตามความต้องการครับ
เฮียแล้วพอดีลูกค้าเนี่ยเขาจะถามมามากว่าเซ็ตสำหรับหวี1ชั้นกับหวี2ชั้นเนี่ยครับมันเหมาะสำหรับรถต่างกันยังไงบ้าง
ถ้าเป็นหวี1ชั้นนะครับ ก็คือเป็นรถ standard ทั่วๆไปนะครับ ก็ใช้งานบ้านๆนะ แล้วก็หรือรถที่เริ่มมีการบรรทุกต้องการความทนทานมากขึ้น ก็สามารถใช้หวี standard คู่กับแผ่นพรีเมียมเราได้ ส่วนหวี2ชั้นก็ตอบสนองความต้องการเกี่ยวกับ รถที่ 1 remap มา 2 มีแต่งแอบซิ่งมา อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถตอบสนองความต้องการได้ดี ลดปัญหาเรื่องการสั่น การกระพือ นะครับ ถ้าใช้เป็นผ้าผสมทองแดงของเรานี่ ก็การันตีเลยครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าที่อยากจะได้หวี2ชั้นเนี่ยมันสามารถรองรับบูทได้เท่าไหร่แล้วคือสิ่งที่ลูกค้ากังวลถามมาตลอดเลยเฮียมันแข็งหรือเปล่า
ถ้าถามของเฮียนะก็คือสูตรของทางเราก็คือนิ่มนะนิ่มเอาอยู่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า เช่นลูกค้าบอกว่ารถ remap อย่างเดียว กล่อง1ใบ กล่อง2ใบมีของเล่นอะไรบ้าง บูทเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็จะจัดได้ตามความต้องการ ถ้า ลูกค้าสั่งเข้ามาแล้วให้ข้อมูลเรามา เราก็อาจจะมีถามเพิ่มเติมไปนิดนึง เราก็ต้องเผื่อเอาไว้ เพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อการตอบโจทย์ของลูกค้า เช่น ลูกค้าแค่ remap อย่างเดียวรถใช้งานอย่างเงี้ยครับ เราก็ จัดหวีที่น้ำหนักที่บูท ที่เหมาะสมจะได้ไม่แข็งจนเกินไป พูดง่ายๆก็คือลูกค้าต้องการอะไรเราเหมือนเราคนปรุงอาหารนะครับ เราก็จัดตามความต้องการของลูกค้าเลย เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มเราจัดได้หมด
คือทำได้ทุก step
ใช่ครับผม
ครับผม
ครับผมสิ่งที่ได้นะครับในการสั่งซื้อสินค้านะครับ นอกจากแผ่นกหวีเนี่ยเรายังมีชุดลูกปืนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามและสั่งเพิ่มเติมได้ ก็แผ่นหวีลูกปืนครบสามารถนำยกได้เลยนะครับ
ลูกปืนเป็นลูกปืนอะไรบ้างครับ
ลูกปืนก็จะมีตัวนี้เป็นลูกปืนกดคลัตช์นะครับ แล้วก็เป็นลูกปืนปลายเกียร์ใช้คู่กัน
ก็คือซื้อเซตนี้ไปสามารถยกใส่ได้เลย
ยกได้เลยครับ ใกล้ๆเราจัดส่งได้หมด
ครับ
ครับผมชุดคลัทช์ของเรานะครับ ทุกวันนี้ที่เราผลิตแล้วเราก็จัดจำหน่ายอยู่ ก็มีขายกลุ่มลูกค้า 1 รถ racing นะครับ รถวัยรุ่นใช้งานนะครับ แล้วก็รถคอกบรรทุกหนักเพลาลอยนะครับ บรรทุก 4 ตัน 5 ตันนี่ติดต่อกันได้เข้ามาเลยนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ และเร็วๆนี้นะครับ ก็เตรียมพบกับ JRC Truck นะครับ เหมาะสำหรับรถบรรทุก 6 ล้อ 10 ล้อ รถพ่วง รถดัมหัวลากบ่อดินนะครับ เป็นรถที่ใช้งานหนัก เพราะปัจจุบันเนี่ย10 ล้อเนี่ยนะครับ ก็มีการ remap แต่งรถกันขึ้นมา remap เทอร์โบคู่บรรทุกหนักนะครับ วิ่งลุยงานนะครับ เป็น ที่นิยมอยู่ในณขณะนี้ เราก็พยายามตอบโจทย์นะครับ ให้ ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพดี พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง JRC Cut ด้วยนะครับ เราจะพยายามทำคลิปวิดีโอสนุกๆ ให้ความรู้เกี่ยวกับแผ่นคลัทช์หวีคลัทช์รถกระบะบรรทุก รถ 10 ล้อทั่วๆไป มีหมดเลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ